นางเคยเป็นพระสนมผู้โปรดปราน แต่เมื่อความงามเริ่มริ้วราพระพักตร์ขององค์เหนือหัวก็ไม่หันกลับมามองอีกต่อไป จนกระทั่งมีหญิงช่างปักคนหนึ่งปรากฏขึ้นพร้อมคำพูดประโยคเดียวที่ทำให้ชะตาของนางเปลี่ยนไปตลอดกาล ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเพคะความงามมิได้อยู่ที่พระวรกายหากแต่อยู่ที่ผู้ใดกล้าทำให้พระองค์หันมามองราตรีนั้นเงียบสงัดลมหนาวพัดผ่านระเบียงศิลาเย็นเฉียบพระสนมเหมยฮวายืนมองสบัวที่ไร้แสงจันทร์สะท้อนน้ำในสนิ่งสงัดราวกับชะตาของนางในยามนี้ไม่มีคลื่นไม่มีแสงไม่มี ผู้ใดเหลียวแลนางเคยยืนอยู่ตรงนี้ในคืนที่องค์เหนือหัวเสด็จมาหาทรงชวนสนทนาทรงทอดพระเนตรด้วยสายตาอ่อนโยนแต่บัดนี้พระพักตร์นั้นมิได้หันกลับมาอีกหลายเดือนแล้วข่าวลือแพร่สะพัดทั่ววังหลังว่าไม่นาน นางจะถูกย้ายไปยังตำหนักเย็นปล่อยให้รอวันสิ้นพระชนม์อย่างไร้ผู้เหลียวแล ขณะที่นางกำบังน้ำตาหญิงสาวร่างเล็กผู้หนึ่งกลับเดินเข้ามาอย่างไม่เกรงกลัวชุดผ้าฝ้ายเรียบง่ายมือข้างหนึ่งถือกรอบปักที่ยังทำไม่เสร็จพระสนมเพกเสียงนุ่มราบเรียบแต่มิใช่เสียงของขันทีหรือสาวใช้ที่หวาดกลัวหม่อมฉันชื่ออวินเอ๋อเป็นช่างปักใหม่ประจำตำหนักหม่อมฉันมีเรื่องอยากทูลเพคะ เมยฮวาไม่ตอบนางเพียงปลายตาอย่างไม่ใส่ใจทว่าช่างปักผู้นั้นกลับยืนอย่างมั่นคงไม่มีท่าทีจะถอยหม่อมฉันทราบเพคะว่าอีกไม่นานพระสนมอาจถูกทอดทิ้งอย่างสิ้นเชิงเสียงนั้นไม่ใช่การเยาะเย้ยแต่มันคือความจริงอันโหดร้ายที่ไม่มีใครกล้าพูดตรงๆแต่หม่อมฉันก็ทราบอีกเช่นกันว่าองค์เหนือหัวทรงยังมิได้ลืมพระองค์เพียงแต่พระองค์ทรงกำลังมองหาสิ่งใหม่ คำพูดนั้นทำให้เหมยฮวาหันกลับมามองอย่างไม่คาดคิดเจ้าเป็นใครกันถึงได้กล้าพูดเช่นนี้อวินเอ๋ยกกรอบปักขึ้นแสงตะเกียงสะท้อนให้เห็นลายเส้นที่งดงามประหลาดตาเป็นภาพดอกเหมยกำลังพลีบานท่ามกลางหิมะพระสนมเพกใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทอาจทรงเบื่อความงามที่ไร้ชีวิตแต่หากพระสนมทรงกลับมามีไฟในดวงหทัยอีกครั้งพระองค์จะทรงละสายตาไม่ได้แน่เพคะ แล้วเจ้าจะทำอย่างไรเหมยฮวาถามน้ำเสียงยังเย็นชาแต่มีแววสั่นไหวเล็กน้อยอวินเอ๋ยยิ้มรอยยิ้มของผู้ที่ไม่ได้มาขอความเมตตาแต่กำลังยื่นทางเลือก หม่อมฉันจะเย็บพระฤทัยไว้บนอภรณ์ของพระองค์เพคะและจะทำให้ทั้งวังนี้รู้ว่าพระสนมเหมยฮวายังมิได้โรยราหากแต่กำลังจะพลีบานอีกคราเหมยวางเงียบงันอยู่ครู่หนึ่งแววตาที่เคยเต็มไปด้วยความสิ้นหวังกลับเริ่มสั่นไหวเล็กน้อยราวกับเปลวไฟที่ถูกลมพัดจนเกือบดับทว่ามีใครบางคนค่อยๆก้มลงเป่าให้มันกลับติดขึ้นมาอีกครั้ง นางมองอวินเอ๋อช่างปักสาวผู้บังเอิญหรืออาจมิใช่ปรากฏตัวขึ้นในคืนที่นางคิดว่าตนไร้ค่าที่สุด เจ้าคิดจะช่วยข้าด้วยปลายเข็มกับได้เท่านั้นหรือเสียงของเหมยฮวายังไม่อ่อนโยนแต่ไม่ใช่คำปฏิเสธอย่างก่อนอวินเอ๋อส่ายหน้าไม่เพคะหม่อมฉันจะช่วยพระองค์ด้วยคำคนด้วย เหมยฮวาขมวดคิ้วอย่างสงสัยช่างปักสาวางกรอบปักลงบนโต๊ะเล็กข้างระเบียงก่อนจะเอ่ยช้าๆชัดถ้อยชัดคำในวังหลังนี้อาภรณ์งามมิใช่สิ่งเดียวที่ผู้คนมองหากผู้ใดเริ่มพูดถึงพระองค์ในแง่มุมใหม่ต่อให้เป็นเพียงคำลือ พระพักตร์ขององค์เหนือหัวก็จะเริ่มหันกลับมาสนพระทัยเพคะ คำลือ ใช่เพคะอวินเอ๋ยยิ้มบางๆแต่แฝงคมดั่งใบมีดในเมื่อพวกนางใช้คำพูดทำให้พระองค์ตกต่ำมานานเหตุใดพระองค์จะใช้คำพูดทำให้พวกนางกลัวมิได้เล่า สายลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆผ้าม่านระเบียงพลิ้วไหวราวกับรับรู้ถึงแผนการอันกล้าหาญของหญิงทั้งสอง แล้วเจ้าจะเริ่มอย่างไรในเสียงถามนั้นเริ่มมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนความหวัง ก่อนอื่นอวินเอ๋ยหยิบซองเล็กๆสีแดงหม่นจากแขนเสื้อยื่นให้เหมยฮวาพระองค์ต้องสวมอภรณ์ใหม่ในงานเลี้ยงพระจันทร์เต็มดวงที่จะถึงนี้เพคะ เจ้าเป็นเพียงช่างปักจะให้ข้าใส่อะไรที่ยังมิได้ถวายตรวจสอบงั้นหรือ อวินเอ๋ยยิ้มรอยยิ้มของผู้ที่รู้ดีว่าตนเองกำลังเดินเกมใหญ่ เพราะมันจะไม่มีวันถูกตรวจสอบเพคะ หม่อมฉันตั้งใจจะให้คนทั้งวังพูดถึงมันก่อนแม้แต่ขันทีจะได้เห็นด้วยตา เหมยฮวารู้ทันทีว่าอวินเอ๋อมิใช่เพียงช่างปักธรรมดา หญิงคนนี้มีวาจาเป็นอาวุธ รุ่งเช้าวันถัดมา ข่าวลือหนึ่งแพร่สะพัดไปทั่วตำหนักฝ่ายในอย่างรวดเร็ว ได้ยินหรือไม่พระสนมเหมยฮวาได้รับพระสุบินจากเทพเซียนว่าเร็วๆนี้จะได้เลื่อนขึ้นเป็นพระมเหสี ขันทีซุบซิบสาวใช้แอบกระซิบใส่กันตรงทางเดินเจ้านางอีกหลายตำหนักเริ่มทำหน้าบูดแต่ที่สำคัญที่สุด คำลือนั้นเดินทางไปถึงพระกันขององค์เหนือหัวในเวลาเพียงครึ่งวัน ค่ำวันเดียวกันณตำหนักบูรพาที่ประทับขององค์เหนือหัว องค์จักรพรรดิซึ่งกำลังอ่านฎีกาอยู่บนบัลลังก์ทองคำทรงวางพระหัตถ์ลงกับโต๊ะอย่างช้าๆหวังเจินกงพระสุรเสียงต่ำเรียกขันทีข้างกาย ขันทีสูงวัยผู้ภักดีรีบก้มศีรษะพะยะค่ะฝ่าบาท วันนี้มีข่าวลือประหลาดจากในตำหนักฝ่ายในหรือไม่ หวังเจินกงลังเลเพียงครู่ก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่ว พะยะค่ะทรงสอบถามถึงเรื่องพระสนมเหมยฮวาใช่หรือไม่พะยะค่ะ จักรพรรดิเลิกพระคิ้วเล็กน้อย บอกมา พะยะค่ะมีข่าวลือว่าพระสนมเหมยฮวาได้รับพระสุบินจากเทพเซียนว่าจะได้เป็นพระมเหสีในเร็ววันพะยะค่ะ จักรพรรดิทรงนิ่งไปครู่หนึ่งราวกับกำลังชั่งน้ำหนักว่าจะทรงทอดทิ้งข่าวนี้หรือให้ความสนใจ หวังเจินกงก้มตาเขาไม่กล้าดูสีพระพักตร์ขององค์เหนือหัว แต่แล้วเสียงทุ้มต่ำก็ดังขึ้น ข้ามีได้โปรดนางมาเนิ่นนาน ขนาดนั้น ยังมีผู้นิยมนางอยู่หรือไร หวังเจินกงมิกล้าตอบทว่ากลับกลายเป็นว่าพระองค์ตรัสขึ้นเอง ให้คนไปสังเกตการในงานเลี้ยงพระจันทร์เต็มดวงที่จะถึงนี้ว่านางจะปรากฏพระองค์เช่นไร ในขณะที่ข่าวลือเรื่องพระสุบินของพระสนมเหมยฮวากำลังแพร่สะพัดไปทั่ววังหลังอย่างร้อนแรงนั้นก็มีอีกตำหนักหนึ่งที่เดือดดาลยิ่งกว่าใครตำหนักวี่เฟยพระสนมเอกผู้ยังคงได้รับพระเมตตาอยู่ในยามนี้ อวีเฟยขว้างใจกันหยกลงพื้นแต่กระจายทันทีที่ได้ยินคำรายงานจากสาวใช้ พวกเจ้าไปสืบมาใหม่เดี๋ยวนี้นางกัดฟันแน่นน้ำเสียงเต็มไปด้วยโทสะใครใครเป็นคนปล่อยข่าวบ้าๆแบบนี้ออกมา สาวใช้ต่างก้มหน้าสั่นไม่กล้าเงยขึ้นมองแต่หญิงสูงวัยข้างกายผู้หนึ่งกลับเดินเข้ามาอย่างใจเย็นนางคือแม่สื่อกงเหรินหญิงคนสนิทที่คอยจัดการข่าวลือแทนตำหนักนี้มาหลายปี ฝ่าบาทเพคะนางค้อมตัวหม่อมฉันสืบมาเรียบร้อยแล้วเพคะดูเหมือนว่าต้นตอของข่าวจะมาจากตำหนักของพระสนมเหมยฮวาเองอวีเฟยชะงักนางยังกล้าเหลือเกิน แม่สื่อกงเหรินพูดต่อด้วยน้ำเสียงแฝงในบางอย่าง แต่ดูเหมือนว่าไม่ใช่พระสนมเหมยฮวาโดยตรงเพคะน่าจะเป็นคนรับใช้คนหนึ่งที่ค่อนข้าง ฉลาดข้างใน อวีเฟยหันกลับมานั่งอย่างสงบลงทว่าดวงตากลับคมกริบ คนรับใช้หรือช่างปักเสียมากกว่า แม่สื่อกงเหรินแค่นยิ้มเพคะข่าวลือบางชนิดไม่ได้เกิดจากคนพูดเสียงดังหากแต่เกิดจากคนที่พูดเบาแต่คนทั้งวังอยากฟัง อวีเฟยหยิบถ้วยชาข้างในยังร้อนระอุนางเอ่ยเสียงเย็นเยียบ ถ้าเช่นนั้นก็ถึงเวลาแล้วที่เราต้องทำให้เสียงนั้นดับสนิทก่อนที่มันจะดังไปถึงพระกันนองเหนือหัวมากไปกว่านี้ แม่สื่อกงเหรินก้มศีรษะรับคำ หม่อมฉันจะไปเชิญช่างปักผู้นั้นมาพบเพคะ ขณะเดียวกันที่ตำหนักเหมยฮวา อวินเอ๋อกำลังเตรียมผ้าไหมผืนงามบนโต๊ะเย็บปักเส้นด้วยสีทองสีแดงและสีเงินถูกร้อยเรียงอย่างเป็นระเบียบมือของนางเคลื่อนไหวอย่างมั่นคงดวงตาจดจ้องไปยังลายที่กำลังเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เจ้ากำลังทำลายลายอะไรเหมยฮวาเดินเข้ามาเอ่ยถามอวินเอ๋อตอบโดยไม่เงยหน้าหัวใจของวังหลวงเพก อะไรนะ ช่างปักสาวเงยตาขึ้นดวงตาคู่นั้นแน่วแน่เกินกว่าจะเป็นเพียงสาวรับใช้ธรรมดา หม่อมฉันกำลังปักภาพมังกรที่กำลังเหลียวหลังเพคะมังกรที่เคยหันหน้าหนีแต่กำลังจะหันกลับมามองสิ่งเดิมอีกครั้ง เหมยฮวานิ่งหัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างห้ามไม่ได้ เจ้าจะทำให้เขาหันกลับมาจริงๆหรือ อวินเอ๋อยิ้มบางๆหม่อมฉันจะทำให้ทั้งวังเชื่อว่าพระองค์กำลังจะหันกลับมาก่อนที่พระองค์จะรู้ตัวเสียอีกเพคะ ทันใดนั้นเสียงรองเท้าของขันทีคนหนึ่งดังขึ้นจากหน้าตำหนัก ประกาศจากตำหนักอวีเฟยขอเชิญอวินเอ๋อช่างปักไปพบทันที เหมยฮวาหันขวับอวินเอ๋อเพียงยิ้มอย่างกับว่านางรู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้จะเกิด ในขณะที่คุณหนิงยังคงก้มหน้าก้มตาปักไหว้อย่างมุ่งมั่นประตูตำหนักกลับถูกผลักเปิดออกอย่างไม่ทันตั้งตัว เสียงองครักษ์ประกาศขึ้นอย่างชัดเจน องค์ฮ่องเต้เสด็จ เสียงทุกอย่างในห้องเงียบสนิทราวกับเวลาหยุดเคลื่อนไหว เหล่านางกำนัลต่างก้มตัวหมอบลงอย่างพร้อมเพรียงมีเพียงคุณหนิงเท่านั้นที่ยังก้มหน้าอยู่กับผืนผ้าไม่รู้เลยว่าชีวิตของนางกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล องค์ฮ่องเต้เสด็จเข้ามาอย่างเงียบขรึม สายพระเนตรกวาดมองทั่วห้องก่อนจะหยุดอยู่ที่หญิงสาวธรรมดาผู้หนึ่งนั่งปักผ้าอยู่เพียงผู้เดียว นางผู้นั้นคือใคร ขันทีที่ติดตามรีบคุกเข่าตอบ นางคือนางปักผ้าใหม่เพิ่งถูกนำเข้าวังเมื่อไม่นานนี้พะยะค่ะ องค์ฮ่องเต้เดินเข้าไปใกล้อย่างสงบแต่ทุกย่างก้าวกลับทำให้หัวใจของทุกคนเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม คุณหนิงยังไม่รู้ว่าใครยืนอยู่ข้างหลังนาง จนกระทั่งแสงเงาสีทองสะท้อนกับพื้นกระเบื้องตรงหน้า นางชะงักมือที่กำลังปักผ้าสั่นเล็กน้อย และแล้วเสียงทุ้มสง่าก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เหตุใดจึงไม่เงยหน้าขึ้นมองหน้าเราไม่ได้หรือ คุณหนิงกัดริมฝีปาก หัวใจเต้นแรงจนกลัวว่าทั้งตำหนักจะได้ยิน นางค่อยๆวางเข็มปักลงแล้วประนมมือโค้งอย่างนอบน้อม หม่อมฉันหวังเพียงทำหน้าที่ให้ดีที่สุดมิกล้ารบกวนสายพระเนตรเพคะ องค์ฮ่องเต้งไปชั่วครู่ ก่อนจะทรงหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่การเย้ยหยันแต่เป็นเสียงที่ฟังดูพอพระทัย กล้าพูดความจริงไม่ประจบประแจงน่าสนใจ ขันทีและนางกำนัลต่างตกใจจนหน้าซีด เพราะปกติองค์ฮ่องเต้ไม่เคยตรัสชมผู้ใดง่ายๆแต่ยังไม่ทันมีใครได้หายใจทั่วท้อง เสียงกรีดร้องของใครคนหนึ่งก็ดังขึ้นจากหน้าตำหนัก ขออภัยเพคะข้าขอเข้าเฝ้า เป็นพระสนมลี่หลงผู้กำลังจะถูกลดขั้นเพราะทำผิดกฎวังหลัง นางวิ่งเข้ามาอย่างสิ้นหวังดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา องค์ฮ่องเต้เพคะหม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจโปรดให้โอกาสแก่หม่อมฉันอีกครั้ง แต่ในวินาทีนั้นเอง สบตากันระหว่างพระสนมลี่หลงกับคุณหนิง สายตาของลี่หลงเต็มไปด้วยความอาฆาต เพราะนางคิดว่าหญิงปักผ้าผู้นี้กำลังจะมาแย่งที่ของตน และสงครามในวังหลังได้เริ่มขึ้นแล้ว เพคะดูเหมือนลายปักของเราจะเริ่มมีคนสนใจแล้ว พระสนมลี่หลงยังคุกเข่าร้องไห้อยู่ตรงกลางตำหนัก นางหวังว่าจะได้รับความเห็นใจจากองค์ฮ่องเต้ แต่แล้วเสียงตรัสเย็นชาก็ดังขึ้น ลี่หลงเจ้าลืมไปหรือไม่ว่าความสง่างามของสนมมิได้อยู่ที่ความงดงามหรือฐานันดร แต่อยู่ที่จิตใจที่รู้จักถ่อมตนและไม่เหยียบผู้อื่นขึ้นสูง ลี่หลงเงยหน้าทั้งน้ำตา นางรู้ดีว่าพระองค์หมายถึงพฤติกรรมของตนที่เคยเหยียดช่างปักผ้าคนนั้น องค์ฮ่องเต้หันไปมองคุณหนิง หญิงสาวผู้นั้นยังคงก้มหน้าอย่างสงบ แต่คราวนี้พระองค์มิอาจละสายตาจากนางได้อีกต่อไป คนผู้นี้เป็นเพียงช่างปัก แต่กลับมีใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหวต่ออำนาจ จิตใจเช่นนี้สมควรยืนเคียงข้างองค์เหนือหัวมากกว่านั่งอยู่มุมต่ำต้อย ขันทีทุกคนชะงัก นางกำนัลต่างเงยหน้าขึ้นด้วยความตกใจ และแล้วพระสุรเสียงอันทรงอำนาจก็ดังขึ้นต่อหน้าทุกคน เราขอประกาศณบัดนี้แต่งตั้งหนิงอวินเป็นพระสนมขั้นเฟยหากนางพิสูจน์ตนได้ในเวลาอันควรตำแหน่งมเหสีเอกจะไม่ไกลเกินเอื้อม พระสนมลี่หลงหน้าซีดเผือด หัวใจของนางพังทลายลงในพริบตา หญิงที่ตนเคยเหยียดว่าแค่ช่างปักผ้า กลับกลายเป็นว่าที่มเหสีของแผ่นดิน แต่คุณหนิงกลับคุกเข่าลงแทบพระบาทองค์ฮ่องเต้ น้ำเสียงของนางไม่หยิ่งผยองไม่ดีใจจนหลงลืมตน หม่อมฉันยังไม่คู่ควรเพคะ แต่หากพระองค์ประทานโอกาสหม่อมฉันจะปักผืนธงแห่งโชคชะตาของตัวเองและถวายแด่พระองค์ผู้เดียว องค์ฮ่องเต้พระเนตรมองด้วยแววตาสุขุม เช่นนั้นจงปักผืนผ้าที่โลกจะไม่มีวันลืม เพราะตั้งแต่นี้ไปเจ้ามิใช่เพียงหญิงปักผ้า แต่คือผู้ปักโชคชะตาแห่งราชวงศ์ ส่องแสงแวววาวเรื่องราวของช่างปักผ้าผู้ต่ำต้อย จึงกลายเป็นตำนานแห่งวังหลังที่ไม่มีผู้ใดกล้าดูแคลนอีกต่อไป